สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำสีแดงให้กับเจ้าตัว Iron Man Mark ห้าสิบ ของค่าย E-Model นั่นเองนะครับเป็นขนาดหนึ่งต่อเก้านะครับหนึ่งต่อเก้าเป็นพลาสติก model kit นะครับแบบประกอบเหมือนกันพาเลยนะครับตัวนี้เป็น Mark ห้าสิบนะครับ เอ่อเป็นสีธรรมดานะครับก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นสีแดงเมทัลลิกกันนะครับเอ่อก็จะมีบางชิ้นนะครับที่พ่นไปบ้างแล้วนะครับก็จะได้แดงประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำให้เป็นแดงนี้กันนะครับผมก่อนไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับผม ชิ้นนี้นะครับผมพ่นตัวนี้ไปแล้วนะครับ แดงเมทัลลิกนะครับ สีเริ่มแรกเลยนะครับก็จะใช้เป็นตัวรองพื้นตัวนี้นะครับ ตัวรองพื้นแนะนำให้เป็นสีดำนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ สี กบสีแดงให้หมดนะครับเราใช้เป็น สีดำตัวรองพื้นนะครับ อ่ะเรา ตัวรองพื้นใช้เป็นสีดำนะครับจะไม่ใช้สีขาวนะครับ แล้วก็จะไม่ใช้สีเทานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะต้องกบสีแดงให้มันมิดเลยนะครับ เราต้องใช้สีดำนะครับ อ่ะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับใครถนัดสียังไงแต่ส่วนผมคือเอารองพื้นเป็นสีดำนะครับพ่นรองพื้นไปรอบเดียวนะครับแล้วก็มาตามด้วยจะใช้เป็นดำธรรมดาก็ได้นะครับหรือดำเงาก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมใช้เป็นดำเงานั่นเองนะครับ มันก็ กบในส่วนของสีรองพื้นได้อีกชั้นหนึ่งทำให้ชิ้นงานของเรานั้นดำสนิทนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ พ่นตัว Super Silver ตัวนี้นะครับแนะนำคือให้ใช้ตัว Super Silver ตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรมันพ่นได้เต็มพื้นที่ได้ค่อนข้างที่จะเร็วนั่นเองนะครับพ่นสีแดงทับมันจะแดงสวยเลยนะทุกคนแดงมันจะเหมือนไอรอนแมนเลยนะครับ สำหรับ Super Silver ตัวนี้นะครับอ่ะ แล้วก็พอซูเปอร์เสร็จนะครับผมก็พ่นตัว metallic ตัวนี้นะครับ พ่นหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับพ่นหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้นะครับให้ทั่วชิ้นงานนะครับผมพ่นแค่ประมาณหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับแต่ ย้ำให้ทั่วนะครับทั่วชิ้นงานนะครับหนึ่งรอบคือได้ประมาณนี้นะครับ สีเมทัลลิกตัวนี้นะครับ พ่นต้องเปิดหัว airbrush ให้มันออกสุดๆเลยนะครับใครใช้ airbrush หัวจุดศูนย์จุดสามนะครับแนะนำให้เปิดสีออกให้หมดนะครับเพราะว่ามันมีเม็ดเมทัลลิกนะครับสีอาจจะออกได้ไม่เต็มที่นะครับเราจะต้องเปิดหัว airbrush ให้สุดเลยนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราพ่นสีเมทัลลิกตัวซูเปอร์เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีแดงนะทุกคนต้องเอาตัวแปรงนะครับ ปัดเม็ดเมทัลลิกออกก่อนนะ ปัดออกแบบนี้นะครับแล้วค่อยพ่นเมทัลลิกทับอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีเมทัลลิกเนี่ยมันจะมีเกล็ดๆอยู่นะครับ อยู่ข้างในนะครับข้างในของเม็ดสีนะครับแนะนำนะครับอย่าลืมปัดนะครับผมก็จะย้ำทุกคลิปนะครับ ให้ปัดก็ตามด้วยสีแดง Clear Red ตัวนี้นะครับ สีแดง Clear Red ตัวนี้นะครับพ่นประมาณผมจะพ่นสามรอบนะครับแดงตัวนี้นะครับอันแนะนำนะครับก็คือ ผมจะพ่นเกือบจะทุกสีเลยนะครับผมจะผสมตัว Scout Thinner ตัวนี้นะครับสำหรับสีอะคริลิกนะครับ สำหรับสีอะคริลิกนะครับผสมเข้าไปนิดนึงนะครับผสมเข้าไปในกรวยนั่นเองนะครับก็เทสีใส่กรวยนะแล้วก็เอาตัวทินเนอร์ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ กันสีมันแห้งเร็วนะครับเวลาพ่นออกมานะครับเพื่อที่สีมันจะได้ไม่เป็นขุยเป็นผงนะครับเหมือนกับสีเคยสีเห็นสีแห้งเร็วไหมเวลามันยังไม่ถึงตัวชิ้นงานนะครับสีมันแห้งก่อนนั่นเองนะครับมันก็เลยจะเป็นเม็ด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 ผิวมันจะไม่เรียบนะครับผิวมันจะไม่เรียบก็แนะนำให้ลองผสมดูนะครับลองผสมดูถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของสีแดงก็ปกติเลยนะพ่นไปนะครับ สักสามรอบนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครจะพ่นกี่รอบนะครับแต่ถ้าจะให้มันเหมือนก็คือจะอยู่ที่ประมาณสามรอบนะครับสามรอบให้ทั่วชิ้นงานนะครับแดงตัวนี้ แค่นี้เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับปิดท้ายด้วยเคลียร์เงานะครับก็แนะนำให้พ่นตัวเคลียร์เงานะครับเพื่อการที่สีมันจะถลอกนั่นเองนะครับได้แบบนี้นะครับสีที่พ่นออกมาแล้วนะครับ อันนี้อันนี้เป็นมืออันนี้ก็จะเป็นมือของตัว Mark ห้าสิบ Diecast นะครับของ Hot Toy นะครับสีแดง จะไปแดงประมาณนี้นะครับก็ถามว่าเหมือนไหมก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีอันนี้ซีดแล้วนะ ตรงนี้นะครับมือมันเป็นมือยางนะครับมือยางซีดแล้วนะครับค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับตัวนี้ ประมาณปีกว่าสองปีแล้วนะครับสำหรับสีมือยางตัวนี้นะนะมันมันซีดนะครับแต่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นยางนะครับตรงนี้มันเหมือนเป็นพลาสติกผสมนะครับมันจะไม่ซีด นี่ อ่ะได้ประมาณนี้นะครับสีที่ทำเสร็จออกมาแล้วนะครับ สีนี้มันก็จะออกเป็นแดงเข้มเข้มเลยนะ แดงดำๆเลยนะครับของตัว Iron Man ตัวนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปพ่นชิ้นนี้ให้ดูนะครับ บีบสีใส่กลวยแล้วนะครับก็ค่อนเอ่อไม่เต็มกลวยนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวตัวนี้เข้าไปนั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปแค่นี้พอนะครับ แล้วเราก็กวนสี อย่าไปใส่ในขวดสีนะครับ ใส่ตอนที่เราจะใช้ก็พอนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็หมุนกลับนะครับก็พ่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าพ่นออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพ่นรอบเดียวให้ทั่วชิ้นงานก่อนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนสำคัญก็คืออย่าลืมปัด เมทัลลิกออกนะครับหรือฝุ่นนั่นเองนะครับบางทีมันจะมีฝุ่นอยู่นะครับ ไม่งั้นพ่นออกมามันจะไม่เรียบนะครับ อ๋อเดี๋ยวเราจะพ่นรอบหนึ่งก่อนนะครับ พ่นรอบหนึ่งให้ทั่วนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ดแปด เซนนะครับอย่าให้มันไกลมากนะครับเผื่อสีมันจะแห้งก่อนถึงชิ้นงานนะครับ ถ้าเราผสมเยอะเกินไประวังสีจะเยิ้มนะครับ ถ้าเราพ่นอยู่กับที่มันก็จะเยิ้มเหมือนกันนะครับ สีแดงตัวนี้พ่นเหมือนไม่ง่ายแล้วก็ ไม่ยากนะครับต้องรู้นะครับว่าจะพ่นยังไงไม่ให้มัน เยิ้มนะครับ ที่สำคัญแดงตัวนี้นะครับถ้าพ่นไม่สม่ำเสมอกันสีมันจะไม่เท่ากันนะครับ สีมันจะความเข้มไม่เท่ากันนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะชินเองนะครับเราทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะรอบเดียวนะจะได้แดงประมาณนี้นะครับ อันนี้หนึ่งรอบนะครับ ผมทำแดงแคนดี้แดงไอรอนแมนผมจะใช้ตัวแดงเมทัลลิกพ่นทับก่อนนะพ่นทับสีเงินนะ แล้วก็สีแดงมันก็จะเข้มง่ายกว่าเดิมนะครับง่ายกว่าที่เราเอาสีแดงไปพ่นที่สีเงินเพียวๆเลยนะครับ แดงนี้มันก็จะขึ้นง่ายกว่านะครับแล้วก็เงา ฉ่ำด้วย นี่อันนี้รอบเดียวนะครับรอบเดียวก็ให้ทั่วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยาก ระวังอย่างเดียวระวังสีมันจะเยิ้มแล้วก็สีมันจะไหลอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปพ่นให้มันหนานะครับสีแคนดี้ต้องพ่นใจเย็นๆนะ พ่นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปพ่นรอบสองนะครับ นี่อันนี้รอบแรกนะครับ อันนี้พ่นรอบสองแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องพ่นอีกรอบหนึ่งนะสามรอบ นะครับ เดี๋ยวเราไปพ่นรอบที่สามนะครับ พอเลยรอบนี้นะครับสามรอบพอ แค่นี้ อ่าก็จะได้แดงประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็ไปพ่นเคลือบเงาแค่นี้ก็เสร็จนะครับสำหรับสีแดง Iron Man Mark ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการพ่นเคลือบนะครับ เอ่อจะใช้เป็นสีสูตรน้ำนะครับพ่นเคลือบนะครับของลาดิสตัวนี้นะครับ ก็จะพ่นเคลือบตัวนี้นะครับนี้ยังไม่ได้เคลือบนะครับ สีก็ยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาใช้ตัวเคลือบตัวนี้นะครับเอ่อตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันข้นไปนะทุกคนก็สามารถเอาทินเนอร์นะครับสำหรับ ตัวสีสูตรน้ำนะครับ ตัวนี้ไปนิดนึงก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อย่าไปใส่เยอะนะครับทินเนอร์นะครับ ก็ พ่นเลยนะครับ ระวังนะครับ เพราะว่าสีมันจะ อาจจะเยิ้มได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการพ่นก็ต้องพ่นไกลๆหน่อยนะครับ ถ้าพ่นทีแรกเป็นละอองน้ำไม่ต้องตกใจนะครับพ่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีสูตรน้ำนะครับ มันจะเย็น เย็นๆหน่อย พ่นเคลือบสักสองรอบนะครับ รอบแรกก็แค่นี้พอนะครับ ให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไป ตากแดดหรือว่าไดร์เป่าก็ได้นะครับ ผมจะไปตากแดดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับสักสองรอบนะครับ สีสูตรน้ำตัวนี้เอาไปพ่นเคลือบสีโครมก็ได้นะครับ สีเงินที่เราทำไว้ก็สามารถพ่นสีตัวนี้ได้นะครับ ถ้าพ่นสี สีเงินสีเงินก็ไม่ drop นะครับ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับสีสูตรน้ำตัวนี้นะ ก็ได้เงาประมาณนี้นะครับ เงินตัวนี้ก็พ่นได้นะครับ พ่นสีสูตรน้ำเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สีไม่ drop ลงนะครับ สามารถพ่นเคลือบตัวนี้ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวชิ้นสีเงิน เงาขึ้นกว่าเดิมนะครับ สักสองรอบนะครับพ่นสีเคลือบ โอเคประมาณนี้นะครับ
อ่าหน้ากากมาห้าสิบก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน สีทองนะครับ สีแดงนะครับ ก็จะเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ ตาก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ก็สีก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ ก็ จะประกอบได้แล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ จะเปิดไฟให้ดูก่อนนะครับในส่วนของ ลูกตานะครับ ก็ได้ตาสีฟ้าๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จยังไงจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะเราเหลืออีกนิดนึงนิดนึงนะครับนี่ก็ ที่เกาะข้างหน้านะครับ นี่ จะได้ประมาณนี้นะครับ สีตัวเคลือบเคลือบสูตรน้ำก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนมันลื่นดีนะครับสีถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสีค่อนข้างลื่นดีนะ แขนให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน part part เสริมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ของก็ยังห่อไม่เสร็จเลยนะทุกคนเต็มโต๊ะอยู่เลยนะครับ สีก็เพิ่งจะเริ่มแห้งนะครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ